สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ผมเจมส์ ลาลีกาเจอกันเหมือนเช่นเคยในช่วงลาลีกาอัปเดต อัปเดตเรื่องราวข่าวคราวความเคลื่อนไหวของวงการฟุตบอลสเปนนะครับ มาคุยกันหลังเกมบาร์ซ่าเฉือนเคตาเฟ่หนึ่งประตูต่อศูนย์ประตูชัยมาจากโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้นาทีที่ สิบแปด นะครับ ก็เป็นประตูเดียวของเกม ช่วยให้บาร์ซ่าทำสถิติชนะ เจ็ด นัดรวดใน เจ็ด เกมแรกของ ลาลีกาเก็บ ยี่สิบเอ็ด คะแนนเต็ม พูดถึงบทสรุปนะครับของเกม เมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ผมหยิบเอา บทวิจารณ์ของสื่อสเปนนะครับอย่างมาก้าเขียนให้เห็นถึงอีกหนึ่งมุมที่เราไม่ค่อยได้พูดถึงนะครับบาร์เซโลนานะครับเขาใช้คำว่า En Barça demostra que sabe jugar y gana en el barro นะครับ ประโยคนี้นะครับแปลออกมาได้ว่าบาร์ซ่าเนี่ยนะครับแสดงให้เห็นว่าพวกเขา รู้วิธีที่จะโดดลงไปเล่นในบ่อโคลนแล้วก็เอาชนะ นะครับ ในความหมายของอาการเขียนถึงเรื่องนี้นะครับโดยเฉพาะคำว่าบาโรที่แปลว่าโคลนเนี่ยนะครับมัน สะท้อนให้เห็นถึงรูปแบบวิธีการเล่นของคู่ต่อสู้อย่างเคตาเฟ่ คือเกมเมื่อคืนเนี่ยโคเซ่บอร์ดาลาสบอกว่าเอาไปเลยเปอร์เซ็นต์การครองบอล นะครับอยากครองครองไปเลย ผมจะเล่นเกมรับเน้นแพ็คเกมแน่นนะครับแล้วก็เล่นแบบเตะแบบติดดาบ เล่นหนักนะครับปะทะนะครับ เรียกได้ว่า ทั้งคนทั้งบอลนะครับ ลุยแบบหนักๆใส่ทางด้านของบาร์เซโลนาคือเป็นบอลไม่สวยงามนะครับโยนทิ้งความสวยงามโยนทิ้ง จินตนาการโยนทิ้งความคิดสร้างสรรค์ไปเลยนะครับเปรียบไปก็เหมือนบอลโบราณนะครับที่ มักจะนิยมเล่นแบบนี้แล้วก็เวลาฝนตกนะครับ สนามก็จะกลายสภาพเป็นบ่อโคลนเตะกันปุ้งปังปุ้งปังเนี่ยเขาเอาไปเปรียบเทียบแบบนั้นนะครับก็คือบาโร่ก็คือบ่อโคลนแบบนั้นเลยนะครับซึ่งไอเกมลักษณะแบบนี้นะครับเปรียบเทียบกับบาร์เซโลนาที่เล่นบอลสวยงามเล่นบอล ตามช่องนะครับเล่นบอลแบบดู เปี่ยมไปด้วยจินตนาการเนี่ยพอต้องมาเจอบอลสไตล์แบบนี้บอลลุยโคลนแบบนี้ ก็แสดงเห็นอีกหนึ่งมุมอีกหนึ่งมิติของพวกเขาว่าเออก็รู้จักลงไปเล่นกับทีมที่มี character แบบนี้แล้วก็เอาตัวรอดแล้วก็ชนะกลับออกมาได้ เนี่ยครับเป็น อีกหนึ่งมุมที่มาก้าสะท้อนให้เห็นทีมของฮันซี่ฟลิกในฤดูกาลนี้บอกว่าเจอทีมแบบนี้เจอเกมลักษณะแบบนี้ลุยโคลนก็ลุยได้แล้วยังชนะได้ด้วยนะครับ ส่วนนักเตะที่ต้องบอกว่าร้อนแรงที่สุด on fire ก็คือโรเบิร์ต เลวันดอฟสกี้นะครับ ออกสตาร์ซีซั่นนี้ต้องบอกว่าสุดยอดจริงๆบนวัย สามสิบหก ปีโรเบิร์ต เลวันดอฟสกี้ยิงประตูที่ เจ็ด นะครับใน เจ็ด เกมแรกของตัวเองแถมยังทำไปอีก สอง แอสซิสต์นะครับไม่มีใครฮอตไปกว่านี้แล้วสำหรับ นักเตะในลาลีกาซีซั่นนี้นะครับการยิงเคตาเฟ่ได้เนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งประตูปลดล็อกของเลวี่เหมือนกันเพราะก่อนหน้านี้นะครับเจอกับเคตาเฟ่มา สาม เกมเลวี่ยิงประตูเคตาเฟ่ไม่ได้เลยนะครับก็จะบอกว่านี่เป็น วันที่ เลวี่ปลดล็อกนะครับแล้วก็แสดงให้เห็นถึงฟอร์มการยิงประตูที่ ยอดเยี่ยมอย่างต่อเนื่อง ถูกเปลี่ยนตัวออกในช่วงนาทีที่ เจ็ดสิบหกเนี่ยแฟนๆปรบมือให้เลยนะครับถึงแม้ว่าเกมมันจะไม่ได้ entertain อะไรมากมายแต่เลวี่ทำให้เห็นว่าเขาเป็นกองหน้า ขนาดแท้ครับมีโอกาสแล้วยิงประตูได้แล้วตอนนี้ on fire จริงๆครับอยู่ในฟอร์มที่ฮอตจริงๆนะครับส่วนนักเตะที่เล่นได้อย่างโดดเด่นหวือหวาก็ยังคงเป็นลามินยามาลครับลามินยามาลเนี่ยเป็นนักเตะที่ยากต่อการประกบจริงๆนะครับทุกครั้งที่ได้บอลเนี่ยโอ้โห แฟนบอลคาดหวังลุ้นได้ตลอดครับว่ามันจะมีจังหวะหวือหวา จังหวะอันตรายรวมไปถึงการลุ้นประตูนะครับซึ่งลามินยามาลทำให้เห็นตลอดครับ ในเกมที่พบกับเคตาเฟ่ถึงแม้ว่าจะโดนนักเตะอย่างลุยส์มีย่าโซล่าเยยูอูเช่อีเกเซียสโคนิเกเซียสนะครับไล่อัดไล่เตะอยู่ตลอดเวลานะครับแต่ก็ยังไม่สามารถที่จะเรียกว่าปิดกั้นนะครับฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมของลามินยามาลได้นะครับทุกครั้งที่ได้บอลโอ้โหมัน มันได้ลุ้นตลอดนะครับ ในส่วนของเกมการเล่นเนี่ยนะครับต้องบอกว่าลามินยามาลมีลูกยิงที่เกือบจะเป็นประตูนะครับช่วงนาทีที่ห้าสิบแปดนะครับ ดาบิดโซเดียเซฟไว้ได้แบบโอ้โหหวิดเลยนะครับแล้วก็มียิงจังหวะหนึ่งครับชนคานไปครั้งหนึ่งโอ้โหก็ต้องบอกว่า เป็นฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมนะครับเล่นได้อย่างหวือหวาเร้าใจนะครับทีนี้เนี่ยนะครับ พอเราเห็นฟอร์มการเล่นในลักษณะนี้ของบาร์เซโลนาแล้วเนี่ยนะครับใน เกมหนักๆกับเคตาเฟ่แบบนี้แล้วเนี่ยนะครับก็ หลายคนมานั่งคิดว่า คำถามสำคัญครับ บาร์ซ่ามั่นใจอินิกิเปนย่า ได้แค่ไหนนะครับได้แค่ไหนอ่าเพราะว่าเกมเมื่อคืนวันพุธเนี่ยเปนย่า รักษา clean sheet ได้นะครับรักษา clean sheet ได้นะครับอ่าซึ่งถึงตรงนี้เนี่ยนะครับทางด้านของฮันซี่ฟลิกเองก็ต้อง ต้องยอมรับแล้วนะครับถึงแม้ว่าจะพูด สวยหรูในช่วงต้นว่าไม่ถูก pressure ให้ลงเล่น ในตลาดซื้อขายแบบ ทันทีทันใดนะครับแล้วก็รู้สึกโอเคกับอินิกิเปนย่าแต่ท้ายที่สุดเนี่ยนะครับด้วยวัย ยี่สิบห้า ปีกับนักเตะตัวหลักหลายๆคนที่อายุก็ยังน้อยอยู่ ฟลิกก็มองว่าก็คงจะต้องหาคนที่มีประสบการณ์เข้ามาเพิ่มเติมนะครับซึ่งก็แน่นอนครับ บาร์ซ่ามีข่าวกับโปรเซกเซสนี่นะครับโอเคว่าเป็นย่า clean sheet ในเกมกับเคตาเฟ่แต่นั่นก็ยังไม่พอละครับยังไม่พอคำถามนะครับว่าเป็นย่าพอไหมนะครับคำตอบนะครับถึงแม้จะไม่ได้พูดตรงๆจากฟลิกก็คือไม่พอครับไม่พอนะครับ ในเกมที่มอนจูวิกเนี่ยนะครับถ้าจะมีสิ่งหนึ่งที่แฟนบาร์ซ่าหงุดหงิดใจมากที่สุดเลยก็คือการ ทำหน้าที่ของกอนเซร์ตเฟอร์เตสผู้ตัดสินคือแฟนบาร์ซ่าเนี่ยนะครับรวมไปถึง ฮันซี่ฟลิกด้วยก็มองว่าโอ้โหนักเตะของพวกเขาเนี่ยโดนกระทำโดนไล่อัดนะครับโหอยู่ตลอดเวลานะครับแต่ ไม่มีใบเหลืองออกมาสักใบเลยครับจนกระทั่งนาทีที่ หกสิบแปดนู่นเลยครับผู้ตัดสินเฟอร์เตสถึงจะแจกใบเหลืองใบแรกให้กับเคตาเฟ่นะครับให้กับมาโรอารัมบารีจากการไปเหยียบข้อเท้าของ มาร์กกาซาโดแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยนะครับ จังหวะที่ลามินยามาปาโบตอเล่ชูสกุงเดเอริกกาเซียเลวานดอฟสกี้โดนอัดเนี่ยนะครับ ไม่มีครับ ไม่มีใบเหลืองออกมาแฟนบาร์ซ่าหงุดหงิดตรงนี้นะครับขณะเดียวกันนะครับ ลาฟินยากลับเป็นฝ่ายรับใบเหลืองไปอีกเพราะว่าไปประท้วงผู้ตัดสินจากการบ่นว่าโอ้โหเพื่อนโดนเตะขนาดนี้ทำไมอาจารย์ไม่แจกอาจารย์ก็เลยให้ลาฟินยาเป็นของขวัญนะครับโทษฐานที่พูดมากนะครับอ่ะนี่ก็เป็นสิ่งที่ทำให้แฟนบาร์ซ่ารู้สึกไม่ happy นะครับแต่เหนือสิ่งอื่นใดเลยก็คือชัยชนะของบาร์เซโลนามันก็สะท้อนเห็นถึงฝีไม้ลายมือของฮันซี่ฟลิกนะครับท่ามกลางปัญหาอาการบาดเจ็บนะครับผู้เล่นที่ต้องบอกว่าเป็นแกนหลักเนี่ยได้รับบาดเจ็บมากมายไล่เรียงกันก็มีมาอันเดรแทร์สตีเกนโรนันอาราโฮปาโบกาบียังไม่สามารถใช้งานได้อันเดรคริสเตนเซนเฟมินโลเปสดานี่โอโมมาร์คเบนาเฟรงกี้เดยอง เจ็บขนาดนี้แถมยังมีการ rotation พักเปดีด้วยนะครับแต่ สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นปัญหาที่รายล้อมฮันซี่ฟลิกแล้วก็บาร์ซ่าอยู่เนี่ยนะครับ ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อทีมเท่าไหร่นะครับทีมยังคงเดินหน้าเก็บชัยชนะได้นะครับก็ต้องบอกว่านี่เป็นความยอดเยี่ยมของฮันซี่ฟลิกเลยนะครับเขาแสดงเห็นถึงความมั่นใจที่มีต่อลูกทีมทุกๆคนและที่ยอดเยี่ยมกว่านั้นก็คือลูกทีมทุกคน response กลับมาในเชิงบวกทุกคนครับ ให้ความมั่นใจกลับมานะครับให้ใจกลับมาแล้วก็สู้เพื่อเจ้านาย อือหืออ่ะนี่ก็คือบทสรุปภาพรวมๆคุยกันหลังเกมนะครับบาร์ซ่าชนะเคตาเฟ่หนึ่งประตูต่อศูนย์ก่อนลากันไปทิ้งท้ายด้วยคะแนนความสามารถนะครับจากหนังสือพิมพ์มาร์ก้านะครับนักเตะบาร์ซ่ามีใครได้คะแนนเท่าไหร่กันบ้างนะครับอ่ะในเกมชนะเคตาเฟ่อินิกี้เปนย่า clean sheet ครับได้ หกจุดห้า ชูสกุงเด้ assist นะครับได้เจ็ดคะแนนเปากูบาซี่นะครับก็มีงานในช่วง ต้นๆอยู่บ้างนะครับ แต่ที่เหลือก็ไม่ได้มีอะไรมากแล้วก็ไม่มีความผิดพลาดได้หกคะแนนนะครับเช่นเดียวกับอินิโกมาร์ติเนสหกคะแนนอเลคันโดบาลเด้หกคะแนนมาร์คกาซาโดเจ็ดคะแนนเอริกกาเซียทำงานได้ดีเลยนะครับ หกจุดห้า คะแนนลามินยามาลอย่างที่บอกไปว่าหวือหวามาก เจ็ดจุดห้า คะแนนปาโบตอเร่นะครับอาจจะไม่ค่อยได้คลิกเท่าไหร่ฟอร์มการเล่นอาจจะดูแบบ อืมยังขาดอีกหน่อยนะครับมาก้าให้ ห้าจุดห้า คะแนนราฟินญานะครับมีโอกาสได้มงหนึ่งๆแต่หักมากเป็นนิดหนึ่งฟรีคิกก็ไม่เข้าได้ หกจุดห้า คะแนนโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้เป็นคนยิงประตูชัยเป็นประตูสำคัญมากๆนะครับอ่ามาก้าให้ แปด คะแนนเป็น Man of the Match นะครับแล้วที่เหลือมีเฟรันตอเรสห้าคะแนนเปดรีห้าคะแนนนะครับเคราร์ดมาตินไม่มีคะแนนเพราะว่าลงมาในช่วงเวลาที่น้อยเกินไปที่จะให้คะแนนได้โอเคทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวของหลังเกมบาร์ซ่าเฉือนเคตาเฟ่ทำสถิติชนะเจ็ดนัดรวดยี่สิบเอ็ดแต้มเต็มครับ